เอาล่ะทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันใน map UAOT กันอีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวเกียร์เป็นเกียร์ปีใหม่นะครับ ซึ่ง วิธีการหาเนี่ยมันหาได้เฉพาะวันนี้วันที่ออกคลิปเท่านั้นนะครับ ใช่ใช่พรุ่งนี้ก็จะหมดละซึ่งวิธีการหาเนี่ยให้มาสุ่มจาก gear shop นะโอกาสออก 0.5% นะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ ส่วน skill เนี่ยก็จะเป็น stat ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่ง speed เนี่ยเต็ม max เลยนะ อุ้ยไวสุดในเกมเลยนะ damage ก็แรงด้วยนะครับ ดีทุกอย่างเลย ส่วน skill ก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองในส่วนของ free roam กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของ free roam เนาะ ซึ่งอัด take 2ครับ ซึ่ง อย่างแรกเลยนะ skill Z ก็จะเป็นการยิงพลุทำให้ไททันตาบอดเนาะ แบบนี้ ซึ่งทำไมมัน ไม่โดนวะ ซึ่งปกติมันจะตาบอดนะครับ วิปริต ส่วน speed เนี่ยก็จะเร็วมากเลยนะ แล้วถ้ายิงใส่แคนสมิธอีกเนี่ยก็จะเร็วคูณ2ไปเลยนะครับ มัน จะไวจนคุมไม่ได้เลยแหละ ถ้ามีตระกูลสมิธด้วยเนี่ย ชึบ ส่วน skill C เนี่ยก็จะเป็นการยิงพลุออกไปเนาะ2อันแบบนี้ คล้ายๆกับDragon Bane นะครับ มันจะล็อกเป้าไททันเลยเนาะ ซึ่งเราเลือกไม่ได้นะว่าจะเล็งตัวไหน ส่วน skill X ก็จะเป็นการฟันมือนะครับ อย่างที่ เกียร์ดีๆมีกันเนาะ อ๋อ ฟันตาเฉยเลย โอเค skill X ผมขอข้ามไปแล้วกันไอ้ฟันมือไททันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลอง skill V กันเลยดีกว่า skill V เนี่ย ก็จะเป็นการยิงพลุออกไปจำนวนมากเลยนะ แบบนี้ เห็นไหมมันจะยิงออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะสุ่มตีไททันเนาะ สุ่มยิงไปหาไททันครับอุ้ยเยอะมากเลยนะ อุ้ย ค่อนข้างโกงเลยอะ โอ้โกงมากอันนี้ โกงกว่าซาเวดอีกไงเนี่ยเผลอๆ เอาไปลงเวฟน่าจะดีนะ skill Z ก็ โอเคทำให้ไททันตาบอด ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเกียร์ New Year อันนี้เนาะซึ่งมัน จำกัดเวลาหาแค่2วันครับก็คือเมื่อวานกับวันนี้นะวันที่ลงคลิปนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ รีบๆหาเอานะ ก่อนจะเลยวันนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับไปละ